ก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ ส่วนใครที่ถามมาเวลาทำเค้กเนาะทุกคนคือเราไม่ใช่คนแบบชำนาญในการทำของหวาน เช่นพวกเค้กที่เราทำคือมีบางคนถามว่า <laughs> ใช้แป้งเค้กได้ไหมคะ ถ้าไม่มีแป้งสาลีข่อยบ่ฮู้จ้ะ <laughs> นี่ตอบจากใจเลยนะทุกคนว่าไม่รู้ จ้าทุกคนเปิดเตาอบอีกแล้วเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้พากันกลับค่ำมากเลย พ่อมาทุ่มกว่า ส่วนเราก็เกือบทุ่ม แมทธิวมาก่อน อเล็กกับ โอ้6 ทุ่มมั้งทุกคนเลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรเลยทุกคนเมื่อวานไม่มีคลิปเลย วันนี้ว่างก็เลยอ่ะลงครัวกันอีกแล้วจ้ะทำเค้กหัดฝึกฝีมือไว้จ้ะเหมือนเดิม ใครที่เห็นเราทำบ่อยๆ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 6 ในการทำเค้กแครอทนะทุกคนขออภัยเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งเนาะทุกคนคืออยากฝึกฝีมือในการทำเค้กจริงๆอ่ะแล้วก็อยากทำแบบซ้ำๆเพราะว่า คิดว่าครั้งที่1ถึงครั้งที่6ในงวดเนี้ยมันจะเหมือนกันไหมแป้งมันจะฟูเหมือนกันไหมแป้งมันจะเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนคืออยากรู้ไงก็เลยทำเหมือนเดิมอีกแล้วโอเคแค่แครอทมีอะไรบ้าง ส่วนผสมต่างๆ เขียนปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิม วิธีทำดูตามคลิปไปเลยง่ายเนาะทุกคนโอเคข่อยเฮ็ดได้เจ้าก็เฮ็ดได้คือกันจ้าทุกคนจ๋าแม่พิมพ์ใช้ตัวไหนก็ใช้เลยนะทุกคนขนาดไหนก็เอา เราใช้ถาดเหมือนเดิมเนาะนี่ มีอะไรบ้าง มีแป้งสาลี มีแครอทขูดฝอยจ้ะนี่แครอทขูดฝอย น้ำตาล ไข่ น้ำมันพืช ผงอบเชย อันนี้น่าจะเป็น เบกกิ้งโซดาจ้ะ อันนี้เป็นผงฟูจ้ะ อันนี้น้ำตาลวานิลา อันนี้น้ำเกลือ อันนี้ส่วนผสมตรงนี้เป็นส่วนผสมของการทำแป้งเนาะทุกคน ส่วนผสมการทำครีมมีครีมด้วย ครีมชีสจ้ะนี่ ใช้2กระปุกกระปุกละ200 กรัม ครีมชีสจ้ะ เนยเค็มอันนี้เป็นเนยเค็มนะทุกคน200 กรัม น้ำตาลไอซิ่งจ้ะ อันนี้เป็นครีมเนาะ ใครที่เห็นเราทำบ่อยๆ มีน้ำตาลแล้วก็วันนี้ใช้ทั้ง ผิวมะนาวแล้วก็ผิวส้มจ้ะสองอย่างเลยทุกคนไปลงมือทำกัน แล้วก็ ช่วงจังหวะนี้ให้เปิดเตาอบไว้180ทุกคน เปิดเตาอบไว้180ไฟบนล่างเนาะ โอเค ไปลงมือทำกัน ไข่ลงไปเลย น้ำตาล เครื่องตีเรามีอันไหนใช้อันนั้นจ้ะ ได้แบบนี้แล้วก็ใส่เกลือ ผงอบเชย ได้แบบนี้แล้วก็ เบกกิ้งโซดา ผงฟู น้ำตาลวานิลา ไปไหนเลย แป้งสาลี โอ๊ย ติด ได้แบบนี้แล้วก็ น้ำมันพืช โอ้ย ตกกระจายหมดเลย ได้แบบนี้แล้วก็ใส่ แครอทลงไปจ้ะ โอเค ทุกคนได้แล้วได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปใส่แม่พิมพ์จ้า เนื้อแป้งก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ ส่วนใครที่ถามมาเวลาทำเค้กเนาะทุกคนคือเราไม่ใช่คนแบบชำนาญในการทำของหวาน เช่นพวกเค้กที่เราทำคือมีบางคนถามว่า <laughs> ใช้แป้งเค้กได้ไหมคะ ถ้าไม่มีแป้งสาลีข่อยบ่ฮู้จ้ะ <laughs> นี่ตอบจากใจเลยนะทุกคนว่าไม่รู้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสูตรที่เขาเขียนน่ะ คือมันต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ไงทุกคน เราก็เลยไม่รู้ว่าต้องใช้แป้งเค้กหรือเปล่า หรือไปใช้แป้งอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ <laughs> นี่ตอบจากใจจริงแบบไอ้นี่เลย คือไม่รู้จริงๆทุกคน ทุกคนลองดูนะว่ามันใช้แทนกันได้ไหมแล้วบอกด้วย เพราะว่าเราไม่รู้เลยจริงๆนะ เราใช้แต่แป้งสาลีคือเราทำตามสูตรที่เขาบอกมาเนาะ สูตรนี้มันใช้แป้งนี้ สูตรนี้มันใช้แป้งนั้น สูตรนั้นมันใช้แป้งนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน สูตรที่เราทำคือมันใช้แค่แป้งสาลีอเนกประสงค์อะนั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ถาดจ้า <laughs> วันนี้เอาไอ้ที่หนีบไว้ <laughs> มันง่ายต่อการไอ้นี่ เทลงไปเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าถึงสิข่อยสิเป็นคลิปเก่าๆเพราะว่าใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้หาคอนเทนต์ ไม่ได้หาคอนเทนต์เหมือนคนอื่นเขาก็ ยังมีคนติดตามอยู่ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เป็นแรงกำลังใจให้คนเฮ็ดเค้กข่อยพยายามว่าข่อยสิพยายามแบบเฮ็ดเค้กอัน เพื่อที่จะฝึกฝีมือตามที่บอกจ้ะ ข่อยหากระดาษเด้อพี่น้อง กระดาษทิชชู่ข่อยอยู่ไส มันไปไส ฝึกฝีมือไว้จริงๆจ้ะ <laughs> ทุกคนเสร็จแล้วเราได้แบบนี้แล้ว ใครจะทุบก็ทุบทุบก็ <laughs> หมายถึงว่าเราทำอย่างนี้เนาะ ก็จะแบบว่าเนื้อข้างในก็จะแน่นนิดนึงแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็เนื้อจะฟูนิดนึงเนาะทุกคน ตามที่เราเคยทำมามันจะเป็นอย่างนั้นทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปใส่เตาอบนี่ความร้อน180ไว้ประมาณ30นาทีเนาะไปใส่เตาอบจ้า ใช้ไปเลยจ้า เชิญ ได้แล้วทุกคนนี่ หน้าตามันก็ประมาณนี้ทุกคนเราออกจากเตาอบเนาะ ตึ้ง โอเค เดี๋ยวพักให้เย็นเลยทุกคนพักให้เย็นเลย ได้เวลา หล่นไหมเนี่ยจะหล่น ล็อกเลย ใจประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปตีครีมเลยเนาะเพราะว่าเค้กเราก็เย็นแล้ว ครีมชีส ทุกคนตอนที่เราบอกส่วนผสมตั้งแต่ตอนแรกนะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเราเอา ครีมชีสกับเนยไปใส่ตู้เย็นไว้นะเพราะว่า มันจะได้แบบว่าไม่ร้อนมากเกินไปอะจ๊ะทุกคนก็ตอนตีครีมเราเลยเอาออกจากตู้เย็นเราก็เอามาตีเนาะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะ ปั่นเนยก่อนจ้ะ โอเค เนยเราก็ได้ ใส่ครีมชีสลงไปจ้ะ ไม่เกือบหล่น ทำต่อจ้ะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งจ้ะใส่ลงไป โอเคทุกคนครีมเราก็ได้ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเราก็จะ นี่ประมาณนี้ ได้แล้วไป ปาดครีมเลย ครีมหนาๆเลย มันอร่อยตรงครีมนี่แหละ <laughs> ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอเล็กก็ไม่ชอบ <laughs> อเล็กไม่ชอบก็ถือว่าสูตรนี้ถือว่าอร่อยนะ มีคนเอาไปทำตามดู แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเลย เขาทำแบบนี้แบบนี้ ก็ ทำไปจ้า ก็ ความอร่อยอ่ะมันอยู่ที่ รสชาติของคนกินนะ ใครชอบก็อร่อย ใครไม่ชอบก็ไม่อร่อยจ้ะ เป็นเรื่องธรรมดา นั่นแหละ นี่ทุกคน ได้แบบนี้แล้วนะ ได้แล้วนะทุกคนแบบนี้เนาะ ผิวมะนาวกับผิวส้มเนาะแล้วก็น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ผิวมะนาวผิวส้มเนี่ย ก่อนเราจะมาขูดฝอยเนี่ยทุกคน ล้างด้วย เอาเกลือถูๆผิวหน่อยเนาะ ประมาณนี้แล้ว รุย <laughs> มือเลย มือเปล่านี่แหละ โอ้ยไปโรย จริงๆมันไม่ค่อยได้กลิ่น ไม่ค่อยได้แบบความขมของเปลือกอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้นะทุกคน มันมีแต่ความหอมแบบหอมหอมเปลือกส้มอะไรเงี้ย หอมเปลือกมะนาวอะไรเงี้ย ใครจะไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบเลย ใครจะ ใส่ก็ได้ ใครจะไม่ใส่น้ำตาลก็ได้ ใครจะใส่แต่ผิวมะนาว ผิวส้มก็ได้ คือได้หมดเนาะ แล้วแต่คนชอบไปท็อปปิ้งอ่ะ แต่ครีมเราต้องมี ครีมเราต้องมีทุกคน ทุกคนเราจะไม่ได้ชิมนะ เพราะว่าวันนี้อเล็ก เขาเลิก4 โมง แมทธิวเลิก5 โมงวันนี้ แล้วทีนี้อเล็กเขาจะกินข้าวมื้อเย็นด้วย วันนี้เขาไม่มีกิจกรรม เขาหยุดพัก เพราะว่าเมื่อคืนไม่ใช่กลับ6 ทุ่มนะทุกคน กลับตี 1 6 ทุ่มนี่คือเขาส่ง message หาแม่ว่า เขาจะกลับบ้านแล้วนะ <laughs> ตอน6 ทุ่ม เราก็จะหั่นไว้ทุกคน แป๊บนึงนะ เก็บตรงนี้ก่อน เราก็จะหั่นทิ้งไว้เหมือนเดิมจ้ะ ก็12 ชิ้นเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชิมให้ทุกคนได้ไอ้นี่นะ 1 2 4 ตรงนี้ อย่า <laughs> ก็ ไม่เป็นไรไม่เช็ดกระดาษหรอกเสียดายครีม <laughs> ประมาณนี้ ว่าจะไม่เช็ดกระดาษแต่มีดก็เลอะมาก แป๊บนึงกระดาษก็หมด ประมาณนี้ทุกคนเหมือนเดิม12ชิ้นก็เป็นเค้กแครอทเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ข้างในว่าเป็นยังไง ไส้ข้างในวะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่า ข้างในแป้งเป็นยังไงเนาะทุกคน นี่ โอเคไหม ข้างนอกก็จะประมาณนี้ข้างในก็จะประมาณนี้จ้ะนี่ แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนาะ แต่ยังไม่กินนะ <laughs> ยังไม่กินเพราะว่าไม่หิวของหวานทุกคนขออภัยนะ บางวันเราก็แบบชิมให้ดูบางวันเราก็ไม่ได้ชิมเพราะว่า บางทีก็อยากกินบางทีก็ไม่อยากกินโอเคจ้ะทุกคนเค้กแครอทของเราก็จะประมาณนี้ทำครั้งนี้ครั้งที่6ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็น่าจะได้สูตรหมายถึงรสชาติหรือสูตรที่กำลัง ที่ทำอยู่เนี่ยคือได้ เหมือนกับทุกครั้งเนาะทุกคนนั่นแหละก็เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนเค้กแครอทแล้วก็จะทำกับข้าวต่อเลยนะทุกคนไป <laughs> ฝากคลิปไว้ซ้ำดีจ้าบ๊ายบาย